วันที่ 12 พฤษภาคม 2567 ที่ลานอนุสาวรีย์พระยาพรหมโวหารภายในวัดสวนดอก พระอารามหลวง อำเภอเมืองเชียงใหม่ นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานประกอบพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์พระยาพรหมโวหาร และเปิดการประกวดแข่งขันภูมิปัญญากวีวรรณกรรมพื้นบ้านล้านนาเนื่องในวันฉลองสมโภชอนุสาวรีย์พระยาพรหมโวหารครบรอบ 222 ปีกวีเอกล้านนา ซึ่งทางชมรมกวีล้านนานักค่าวภาคเหนือ พร้อมด้วยวัดสวนดอก พระอารามหลวง และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์และสืบทอดศิลปวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามผ่านวรรณกรรมของชาวล้านนาในสมัยโบราณ พร้อมทั้งส่งเสริมการใช้ภาษาไทย และกระตุ้นให้เด็กเยาวชน และประชาชนทั่วไปได้เห็นคุณค่าและมีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะร้อยกรองประพันธ์บทค่าวจ๊อยซอและกะโลงนา นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าเมื่อพูดถึงภูมิปัญญาต่างๆ แล้ววรรณกรรมล้านนาถือเป็นภูมิปัญญาที่มีจุดเด่นไม่น้อย โดยเฉพาะจากวรรณกรรมท้องถิ่นล้านนา ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กและเยาวชน รวมถึงประชาชนทั่วไป ต้องช่วยกันสืบสานและอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่ เพราะเป็นวัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงาม มีความงดงาม และเป็นเอกลักษณ์ของชาวเชียงใหม่ โดยค่าวยังได้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและความเชื่อของพี่น้องประชาชน รวมถึงยังได้บันทึกเรื่องราวที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้ได้เรียนรู้เรื่องราวในอดีต ดังนั้นจึงจำเป็นต้องร่วมกันรักษาสืบทอดและส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังต่อไป ขณะเดียวกันการจัดโครงการในครั้งนี้ยังมีความสำคัญแก่เด็กเยาวชน และประชาชนทั่วไป เพราะจะช่วยส่งเสริม และสนับสนุนการใช้ภาษาไทยให้สามารถนำไปพัฒนาในการด้านการเขียนร้อยกรองซอค่าวต่ำและกะโลงล้านนาจนเกิดนักประพันธ์ใหม่ๆ ที่มีคุณภาพ เพิ่มพูนศักยภาพในการสร้างสรรค์ทางศิลปะด้านวรรณศิลป์ การเขียนบทร้อยกรองซอค่าวต่ำและกะโลงล้านนาด้วย โดยภายในงานได้แบ่งการประกวดแข่งขันภูมิปัญญากวีวรรณกรรมพื้นบ้านล้านนาออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่การประกวดซอพื้นเมืองรุ่นอายุไม่เกิน 25 ปี การประกวดค่าวต่ำแบบพระยาพรหมโวหาร การประกวดคัดลายมืออักษรล้านนา ตั๋วเมือง การประกวดกะโลงล้านนาฮ้องหนึ่งบท และการประกวดค่าวต่ำหัวข้อ 222 ปีกวีเอกล้านนา นอกจากนี้ยังมีการเสวนาเรื่อง วิถีค่าวชาวล้านนาอดีต ปัจจุบัน อนาคต เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับค่าวแก่ผู้ที่มาวงงานอีกด้วย สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน